แล้วแต่เนี่ยมาก็ต้อง หนึ่งไม่เลือกที่รัก สองไม่ผลักที่ชัง เฮ้ยต้องตั้งอยู่บนไม่มีอคติ เพราะคนที่มีอคติก็ไม่ควรกล่าวพระธรรม มันเอียงอะ เพราะว่า ไม่ควรสอนธรรมะคนที่มีอคตินะไม่ควรสอนธรรมะ เพราะสอนไปแล้วมันมีผลเผลอๆไปๆมาๆมันกลายเป็นอะไรเนี่ย ยกตนแล้วก็ ไปกระทบคนอื่น ไปๆมาเผลอๆมันกลายเป็น ปิสุณวาจาโดยไม่รู้ตัว คือไปพูดให้คนเขาแตกแยกกัน ซึ่งเราไม่อยากผิดศีลขั้นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยแค่ศีลขั้นพื้นฐานก็ไม่ได้แล้ว เช่นไปพูดว่าไอ้คนนี้ดีไอ้คนนี้ใช้ไม่ได้ไอ้กลุ่มนี้ชั่วขออภัยนะไอ้กลุ่มนี้ดีเนี่ยแล้วบอกว่าตนเองมีศีลอันนี้หงายท้องแล้ว เขาไม่รู้หรอกว่านี่เป็นปิสุนาวาจาพูดให้คนแตกแยกกันเป็นคบกรรมบทด้วย แล้วคบกรรมบทไปสอนไปบอกให้คนหมู่มากแตกแยกกันด้วยแล้วกรรมเนี่ยวิบัติแท้ เนี่ยความไม่รู้เนี่ย แต่บางคนบอกโอ้โหสุดยอดเลยท่านคนนี้ฝึกสมาธิแจ๋วแล้วแล้วแต่ยังมีปิสุนาวาจาอยู่เลยยังมีวาจาแตกแยกพูดเหมือนไม่แตกแยกนะยกตัวอย่างนะเอามายกตัวอย่างนะไม่ใช่ โยพุทธเท่านั้นปฏิบัติถูก <laughs> ที่อื่นผิดหมด เออเนี่ยนะพวกนี้แล้วก็แตกดิแต่เนี้ยเอามาสมมุตินะเอามาพูดอย่างนี้นะ โอ้โหนี่เชียร์ยุพุทธสุดๆเลยเนี่ยนะแต่ที่อื่นผิดหมดใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปพูดอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าเป็นเมื่อคนอื่นฟังเออจริงว่าไอ้นั้นใช้ไม่ได้เขาแตกไหม เขาแตกแตกนี้แบบสำเร็จผลหรือยังปิสุนาวาจา สำเร็จหรือยัง ครบกรรมบทหรือยัง เมื่อเขาแตกกัน เรียบร้อย เห็นไหมพูดธรรมดานี่แหละ ท่านทั้งหลายโยกพูดสุดยอดจริงๆนี่พูดธรรมดาเนี่ยนะ ที่อื่นใช้ไม่ได้ ก็ไม่เห็นไปด่าใครเนี่ยแต่คนฟัง คอยเออจริงว่าเราอย่าไปที่อื่นอีกเลย มาตรงนี้เท่านั้นแหละ ทำให้คนเขาแตกกันไหม แตกไม่แตก เขาแตกนั้นแตกเมื่อไหร่สำลิดผลเมื่อนั้น กรรมนั้นก็จะเป็นเหตุทำให้ตนเองวิบัติ แตกแยก มีคุณภาพชีวิตแย่ ครอบครัวก็แตกแยกตนเองก็แตกแยกจากญาติจากมิตรจากพวกจากพ้องไปมีบริวารบริวารก็แตกแยกไปมีลูกน้องลูกน้องก็แตกแยกนี่นะไปมีสามีก็แตกแยกกับสามีมีลูกก็แตกแยกกับลูกมีพ่อแม่แตกแยกโอ้แตกแยกกันหมดเลยเนี่ยน่ะเข้าน่ะเข้าทำให้ตนเองแตกแยกจากพระรัตนตรัยโอ้สวยสุดเลยตัวเนี้ย สวยสุดเลยตนเองแตกแยกออกจากพระรัตนตรัยเลยยอมกรรมตัวเนี้ย น่ากลัวแท้ทำไมเนาะเราเกิดมาเราจึงเข้าถึงพระรัตนตรัยไม่ได้ก็ไปอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงมันกรรมแตกแยกมาทำให้เราโอ้แทนที่จะได้อยู่กับสิ่งที่ดีอยู่กับกัลยาณมิตรได้เจอแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็มาวิบัติวิบัติเพราะอะไรเนาะปออาปากอปากยังปากแท้ๆเลยอ่ะ เห็นไหมมีปากเนี่ยนะ เรามีปากกันคนละปาก ใช่ไหมจงตระหนักในคำสอน จะเบือนจะบิดก็จงคิดกันเสียก่อน อย่าเที่ยวได้บิดนะ ที่จริงศัพท์ท่านใช้คำว่าอย่าเที่ยวได้บอลเล่นตามสบาย เรื่องจริงไหม ก็คือมันมีปากแล้วก็แกว่งไปเรื่อยแกว่งไปเรื่อยแกว่งไปเรื่อย โอ้ย มนุษย์เราที่เดือดร้อนกันเพราะนี้แหละพอมีคนเชื่อถือหน่อยก็โอ้โห มีวาจาอาถรรพ์ขึ้นมา อ้าวตะวันใดวันหนึ่งมาเป็นเป็นเป็นผู้นำม็อบขึ้นมาสมมติ อามาจะน่าเกลียดไหม น่าเกลียดหรือน่ารัก น่าเกลียดทันทีเลยตอนนี้ ใช่ไหมเออเงี้ยนะนี่เป็นคนน่าเกลียด น่ากลัวมาก แต่นั้นก็คือสิ่งที่ควร ตระหนักให้มากก็คือ เราจะต้องปรับ ทัศนคติของเราอยู่ตลอดเวลา ให้สอดคล้องกับคำสอนให้สอดคล้อง แต่ถ้าเราไม่รู้ไอ้คำสอนคืออะไรไอ้นี่เรื่องของใครอะไรตัวเนี้ยใช่ไหม ไม่รู้จะแก้กันยังไง อ้าว มีอะไรเพิ่มเติมไหม